ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของท่านผู้ชมผู้มีเกียรติชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพระเอกขวัญใจมหาชนนฤพล พรทวี ดาวตลกถาวรพรทวี ดาวตลกสมองแอนแอนพรทวี บทบาทการแสดงที่สำคัญครับจากสามศิลปิน ในทีมงานการแสดงของพระเอกขวัญใจมหาชนนฤพล พรทวีรับใช้ท่านผู้ชมไม่ต้องมีชมการแสดงอะไรจะเป็นที่มาในท้องเรื่อง ดวงใจดอกจัน
เปิดไมค์ให้เสมอด้วยนะครับผม ขอบคุณความรักความเมตตาของผู้คนท่านผู้ชมนะครับผมที่มากันแน่นขนาดสำหรับในค่ำคืนนี้ นฤพลก็มีทั้งการร้องและการรำมอบให้กับท่านผู้ชมครับผมวันนี้ ยิ่งดึกยิ่งสนุกกันอย่างแน่นอนสำหรับทีมงานของพระเอกขวัญใจมหาชน พระเอกนฤพล พรทวี ลำเยอะๆลำสวยๆ
พระเอกนฤพล พรทวีครับพระเอกรุ่งชัยบุญธรรมพระเอกละกรพรเทพพรทวี
ครับผม
ตั้งแต่ฉากนี้ครับจนถึงฉากอวสานบทบาทการแสดงที่สำคัญเขามีความสำคัญอย่างไรในท้องเรื่องรับชมผลงานการแสดง
โอเคครับ วันนี้มาเล่นยุทธยาอีกแล้ว
ครับผม
เรื่องใหม่อีกแล้วครับท่าน
เรื่องใหม่ล่าสุดเลย
นี่ เรื่องใหม่ล่าสัตว์
ล่าสุด
เดี๋ยวจะมีสัตว์หลายตัวเลยเรื่องนี้คอยดู อย่าลุกไปไหนเด็ดขาดเลย สนุกมาก
ครับผม
ว่าก่อนกล่าวเกริ่นร้องกลอนจะขอ วิงวอนกราบไหว้ ถ้าดีไม่พอ ปวดขออภัย อย่าเพิ่งผลักไส โปรดสงสาร งานยกช่อฟ้า ศาลาการประเรียนหลังใหม่ ขอบคุณ ที่มีใจ รวมจัด มาร่วมบุญกันไว้ ที่ในวัด กราบขอบคุณมวลญาติทั่วยาน กราบท่านพระประหลัดสำเริงทิตะเตโช ท่านเหมือนร่มโพง ท่านเหมือนร่มโพ ร่มใส เป็นเจ้าอาวาสจัดงานใหญ่ อยู่ณที่ใน สถาน ท่านพัฒนา วัดเรา ไม่หยุดนิ่ง บูรณะ วัดจริง ด้วยใจ ศาลาการประเรียน หลังใหญ่ ก็รอรับ ปัจจัย จากท่าน ท่านพัฒนาจริง สร้างวัดด้วยใจ หาเอามาให้ บริหาร ทั่ว ทุกวัน ไม่เคยเว้น สอนพระสอนเนน ทั้งนั้น เรื่องกิจของสงฆ์ หลวงพ่อคอยสอน ท่านนำเอาพระพร ขององค์พระพุทธ นำส่งโปร่งใส บริสุทธิ์ หลวงพ่อมีวิมุตติ มุ่งมั่น ทั่ว ทั้งอาราม ศาลารม ก็แสน เย็นร่มอารามมีพระพุทธ พระ พุทธธรรม ท่านสร้างวัดของเรางามตระหง่าน กราบขอบคุณนายกมงคล ชุตินันท์ กราบขอบคุณนายกท่านตรงที่ น้ำใจของท่านแสนดี รวมจัด งานนี้ทุกขนาด ท่านนายกองค์การบริหารตำบล บางประแดง ทุกคน รู้แจ้งด้วยใจ ท่านเป็นนายก นำคนรุ่นใหม่ พัฒนาทุกอย่างให้ บริหาร กราบขอบคุณ คุณจันนภา กาวไทยส่ง เขาเจาะจง รวมใจ ทั้งคุณพี่ธนพรลำวนะพี่ชายก็จัด งานใหญ่ ในย่าน ขอบคุณ เจ้าภาพกราบขอบพระคุณ เขาได้เกื้อหนุน งานนี้หาลิเกลูกหลานมาจากสิงห์บุรี เพราะน้ำใจที่เขานั้นมี มุ่งมัน กราบขอบคุณกรรมการทั้งหญิงและชายขอให้ท่านจงได้โชคดี อวยพรแม่ครัว ขอให้สุขีเพราะน้ำใจ ของเขาดี ทุกด้าน ทั้งแฟนผู้ชม ทั้งหญิงและชาย ที่มารวมบุญที่ใน คืนนี้ ร่วมทอดผ้าป่า ด้านหน้าเวที ให้ท่านมีราศี สุขสันต์ ขอให้ท่านมีสุข สโมสร ดังที่ผม อวยพร รำพัน
สาธุ
นะครับก็ต้องกล่าวขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับไปยังท่านพระประหลัดสำเริงนะครับทิตาเตโชท่านเจ้าอาวาสนะครับแล้วก็ท่านนายกมงคลนะครับชุตินันท์นะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางปะแดง ขอบคุณท่านเจ้าภาพคุณพี่จันทมาและคุณ